ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปไฮไลท์เกี่ยวกับปืน AUG นะครับของ Modern Warfare นะครับ นะแล้วก็ มาเล่นด้วยกันกับน้องแบงค์นะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู loadout ที่ผมใช้เลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ loadout ที่ผมใช้นะครับ ปืนแรกเป็นปืน PKM นะครับ แต่งแบบนี้เลย นะใครที่ดูไม่ทันก็กด pause เอานะครับ แล้วก็ดูว่าผมใช้แต่งใช้ของแต่งอะไรบ้างนะ โอเค เดี๋ยวไปดูปืน AUG กันบ้างครับ ว่าผมแต่งยังไงนะครับ ของ AUG ของ Modern Warfare นั่นเอง โอเคครับ ก็ AUG ผมแต่งอย่างนี้เลยนะครับ ปลายปืนเป็น Monolithic Suppressor นะครับ ไม่ใส่เบเรลนะครับ แล้วก็เลเซอร์นะครับ ผมใช้เป็น 5 MW Laser นะครับ เพื่อ ช่วยในการ hip fire นะครับทำให้ hip fire เราดีมากๆ นั่นเอง แล้วก็สต็อกนะครับ พานท้ายนะครับ ผมใช้เป็นอันที่ 2 เพื่อว่าเพิ่มความไวในการขึ้น scope นั่นเองนะครับ ซึ่งปืน AUG เนี่ยเดิมๆปืนมันจะขึ้น scope ช้านิดนึงนะครับผมเลยใช้ ของแต่งชิ้นนี้นะครับ เพื่อมาเพิ่มความไวในการขึ้น scope นะครับทำให้เราได้เปรียบในการยิงระยะใกล้นะครับ โอเค ของแต่งชิ้นต่อไปครับ ผมใช้กระสุน 60 นัดเลยนะครับผม ของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมใช้เป็น regrip อันที่ 3 นะครับ เพื่อเพิ่มความไวในการขึ้น scope อีกแล้ว แล้วก็บวก Sprint to Fire Time นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้ก็ค่อนข้างที่ เป็น stat ที่สำคัญมากนะครับ กับการที่เรา เล่นพวกปืนยิงระยะประชิดนะครับ Aim down sight ต้องดี Sprint to Fire ต้องดีนะครับ หรือว่าพวก Movement Speed ต้องดี นะ ถึงจะเป็น มันเป็นคุณสมบัติของปืน ยิงระยะใกล้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมเต็มกันเลยนะ
เฮ้ย ฝนตก แล้วตกเดี๋ยวหยุด
ทำไมจอดำเนี่ย
อุ้ย
บักกันเลย
บักเปล่า
ใช่
อุ้ยเมื่อวานคุณอ๋องยังบ่นบักเลย
มาละ
ช่วงนี้เกมมันหลอนๆไงไม่รู้เดี๋ยวบางทีก็เล่นๆอยู่ก็หลุดอะไรเงี้ย
เคมีคนแม่งไปโคตรเยอะเฮ้ย control
ตอนนี้มันมีอะไรเหรอนี่
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ถ้าเปิดประตูแบงค์
เพื่อนเพื่อน
โหลดเอาได้แล้วเหรอ ผมโคตรไวเลยเฮียมึงฟาร์มกันยังไงวะ
คุณอ๋องไม่ได้ฟาร์มบ่อย คุณอ๋องไม่รู้หรอก
ก็เอาตอบป่ะพี่
สองสามแผ่นพอละ
Objective is to eliminate the bounty target.
เอามาสองอันก็ได้สองอันก็ได้
เราพอ
Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming.
หลัง ไปไป
เอามาในบ้านเอามาในบ้าน ไม่ไหวเหรอ
ต้องไปแล้ว
เพื่อนเราแม่งเดือดว่ะ
Enemy UAV overhead. Losing ground.
อยากไปเอาป่ะหรือยังไง
ไปปะ เอออะไร
แต่มันขึ้นไปมันเสียเปรียบป่ะเนี่ย
โดนกดหัวเลย
Be advised, there's an enemy team hunting
พี่ไปพี่น่าจะขึ้นได้อยู่
โอ้ย
เฮ้ยตรงไหนอะ
มันอยู่ในบ้าน
บ้านไหนแบงค์มาข้างหน่อยเดี๋ยวใกล้ๆแบงค์เหรอ อ๋อ
บ้านอ๋อเพื่อน
เอาไว้ละไว้ละ
Target is down.
Okay.
Well done. Only
ระวังบ้านเดิมนะ
remain.
เล่น safe ดีกว่าวะ
ต้องวิ่งน้อยๆนะ
ใช่ใช่
Enemy UAV overhead.
เดี๋ยวกูใช้โดรนให้
Friendly UAV
อ๋อไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
อยู่บ้านนู้นหมดเลย
อยากไปเอาไหมล่ะ
Loadout drop on the way.
ไปปะ
ต้องขึ้นตรงพี่อ่ะ โอ้
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ล็อกตัวแล้วแบงค์ล็อกตัวแล้วตัวหนึ่ง แล้วเราพี่ไปหนึ่งไปแบงค์พี่ไม่ได้ไปด้วย
เจ๊ไป
ขอแต่ตัวหนึ่งข้างบนชั้นสอง
เฮ้ยพี่มีป้อมปืน
โอเคโอเคโอเค
แต่มันเกาะแตกไปแล้วล่ะ
แบบมาขึ้นทางพี่มันทางนี้พี่แบบมาทางนี้มาตรงกูนี่ลงมานี่ อ๋อมันขึ้นทางไหนกวะเนี่ย
You evaded the enemy trackers. Good work.
ชั้นสามเลยเหรอวะ เราแม่หลังแม่หลัง
Incoming round.
โอ้ย
Fine, I got you.
สวยสวย
Rise and shine, man.
ดาวดาว
อุ้ยข้างล่างข้างล่าง พี่อ๋องมีเกาะปะ
มีครับมีครับไม่เอามามา อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้บ้านล่างมันยิงผมอ่ะ
อ้าวข้างล่างชุบป่ะเนี่ย
วิ่งเข้านี่ไป
เฮ้ยกูรวยมากเลยว่ะเดี๋ยวกูซื้อของแป๊บนะ ตรงเราไม่ loadout ของใครไม่รู้ด้วย
ไปเกาะ
Requesting recon.
UAV entering the AO.
ถึงเราเล่นตรงนี้ได้สบายอะเนี่ย
ใช่ใช่สบายมากเพราะมันไม่มีคนละมันมีแค่ในตึกอะ
มีข้างหลังมันตัวนึง
โอ้
Be advised, UAV
แบงค์เพื่อนไปชาร์จตึกแล้วแบงค์
RTB for resupply.
Friendly UAV overhead.
Taking fire!
เหนือบนหัวขึ้นยังไงวะ
ที่น้องผม
โอ้สไลด์นัดเดียวเลยไอ้สัตว์ แท็บได้ปะแท็บหน่อยโอเค
Enemy dropping into the AO.
Now stand up and fight.
Enemy UAV overhead.
อยู่ใต้ตีนเราหมดเลย
อยู่ข้างล่าง3 ตัวใช่ตีนี่แหละตีเดิม มัน ที่เราไปฆ่ามันตอนข้างล่างจำได้ปะ แบงค์เราไปข้างหน้าแล้วไว้แบงค์
อ๋อ ต้องโดดไปดักก่อนนะ
ใช่
Losing ground.
ผมขึ้นชั้นสอง
28 เมตร
We should get to the safe zone.
ตายไป2ทีมไว้ทีมไว้แบงค์เข้าวงเลย เอา ตรงไหนอีกอะ
ต้องผมเล่นเล่นได้เหรอดักนี่ได้ดัก control
Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone.
โอ้แล้วไม่เข้าวงกับแบงค์งานหยาบมากอันนี้
ไปซ้ายปะ เพราะเข้าบ้านไป
ไปบ้านนี้ให้ได้ก่อนไปบ้านมาส้มนี้ให้ได้ก่อนไป ไปแบงค์
ที่บ้านนี้มีนะบ้านผมมีนะ
อุ้ย เฮ้ย
Enemy dropping into the AO.
รอดจาก
Supply box identified. Marking location now.
อยู่บ้านข้างหน้าแบงค์บ้านเนี้ยบ้านมาส้มเนี่ย
Relocating.
Next objective located.
เดี๋ยว
Got movement.
ก็แตกเว้ย เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
หมดแล้วหมดแล้ว
Objectives updated. Move to the next location.
ไม่ได้แล้วเลย
Contract complete. All supply boxes located.
I'm taking heat.
สี่ตี้ ข้างล่างมี ยิงกันอยู่
เดี๋ยวเอาบ้านเฮนนี่ก่อน
There's less than 10 to go.
มึงไม่ดีเลยว่ะไอ้เหี้ย
ยิงข้างล่างดิ เฮ้ย
I'm taking heat.
รับเกาะ เราดักข้างหลังได้แล้ว โดดแล้ว ข้างบนบน
Got gas inbound. Safe zone relocated.
สวย
Hold fire, I'm not your enemy.
Only 4 enemies remain. You know what to do. Losing ground.
Long way to the safe zone.
ที่มีอยู่หน้าบ้านนะเหมือนมีนะ
Let's get moving.
ไอ้ ไปขวา อีกที่
เดี๋ยวก็ตัวแบ็คตัวท้ายอะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเฮีย
Moving in. New safe zone located. Gas is closing in.
Got long way to the safe zone.
สวย
Chance. Good work.
วู้เย้
ขอบคุณแชมป์นะครับผม
<laughs> แต่กูกับมึงที่สลับกันตายนะตายที่แชมป์เนี่ย
เอเจล จะฆ่าตายแม่งสองตัว
เอาจริงป่ะแบงค์
มาดิครับ
กูว่าพยายามเวลาชาร์จบ้านเนี่ยอย่าไปขึ้นทางบันไดเลยเว้ยอันนี้กูพูดจริงๆ
มาดิครับเอ้ยเฮียอ้อมหลังกู
เมื่อกี้กูกำลังหาทางที่แบบ มันขึ้นทางอื่นที่ไม่ใช่บันไดอ่ะ
หาทางขึ้น
เออไม่รู้มันมีหรือเปล่าไงถ้ามันมีจะได้แบบไปขึ้นทางอื่นเว้ย
มันไม่ดักบันไดมันดักในห้อง
อ๋อ
มันเกาะแตกไป อะไรวะเนี่ยอ๋อเพื่อนออกไปเหรอ่ะ
อะไรเนี่ย เออ <laughs>
สวย